สวัสดีครับ ผมริวร้าน RyuBikeBig นะครับผม วันนี้เราพามาชมรถ Suzuki GD หนึ่งร้อยสิบ นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ เล่มเขียวชุดโอนครบนะฮะ นี่นะครับผม จัดทรง chopper มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ทรงอย่างหล่อเลยนะฮะ สาย อีทรง Easy Rider เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ คันนี้นะฮะเหมาะสำหรับคนหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะฮะขี่กันได้หมดเลยนะครับผม แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มขับขี่ chopper ด้วยนะฮะ แบบใจก็อยากขับฮาร์เลย์แหละ เงินมีแต่ว่ายังไม่เคยลองขับรถ feel นี้นะฮะ ก็ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่น่าเลือกเหมือนกันนะฮะ ทางร้านผมก็อาจจะมีเสียงรถผ่านเยอะหน่อยก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนะนะครับนี่ ส่วนทรงผมบอกเลยนะว่าคันนี้เนี่ยออกแบบมาลงตัวมากๆเลยนะครับผม สีถังเนี่ยนะครับ สามารถสั่งทางร้านเรานะฮะทำสีได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีถังนะฮะสีบังโคลนเอยอะไรเอยเนี่ยนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ แต่ว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยทางร้านไม่ได้เป็นคนออกให้นะฮะทางลูกค้าต้องเป็นคนดำเนินการค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับผม อ่านะครับ เครื่องยนต์ดีนะฮะคันนี้รถพร้อมใช้งานเลยนะครับผม เราสวิตให้หมดแล้วเรียบร้อยนะฮะ มามาลองกันเลยครับ ขอตั้งนี่อยู่นิดนึงนะครับ นี่นะครับ ลงสักนิดนึงนะฮะ อ่ากำลังพอดีกำลังพอดีนะครับผม นี่ ตัวท่อก็อาจจะมีควันดำไหลหน่อยนะฮะ นิดนึงนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันมีคราบสกปรกค้างในท่อค่อนข้างเยอะนะฮะ จะมีหน่อยนะครับ ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะฮะ ประมาณนี้ สไตล์โกโก้เลยคันนี้ ใครชอบแนวช็อปปง chopper เนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนคันนี้ครับ ไม่ต้องเอาไปแต่งให้เสียเวลานะฮะ ทรงกวนๆเปิดไฟหน้าก่อน นี่ไฟหน้าเปิดปิดได้นะครับผม ทรงดีจัดๆเดี๋ยวเราจะลองเบิ้ลให้ฟังสักนิดหน่อยนะครับผม นี่นี่ เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดนะครับผมวันนี้ นะครับได้ทั้งสตาร์ทแบบบิดกุญแจแล้วก็สตาร์ทเท้านะครับได้ทั้งสองเลยนะครับผม เอาละครับใครสนใจรถคันนี้นะฮะติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า สาม หก นะครับ ไอ ดี Line ผมนะครับ อาร์ ไอ วี หนึ่งศูนย์เก้า นะฮะส่วนเรื่องราคาเนี่ยก็จะอยู่ใต้ description เลยนะครับลองเข้าไปดูกันได้นะครับผมมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านทั่วไทยนะครับพร้อมเก็บเงินปลายทางนะฮะ แล้วก็ใครนะครับมีรถเล็กอยากจะนำมา turn นะฮะสามารถนำมาตีราคาได้นะครับผมทักไลน์ผมมาแล้วก็ส่งรูปภาพเพิ่มเติมของรถที่จะ turn ได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไปเลยครับผม